คนไข้อยากรู้ คุณหมออยากตอบ คุณหมอคะ พฤติกรรมเสี่ยงแบบไหนส่งผลให้เป็นโรคเบาหวานบ้างคะ
ค่ะก็มีสัก3อย่างนะคะ อันที่1คือเป็นคนชอบทานอาหารหวาน ทั้งอาหารทั้งเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็มักจะชอบมีทานขนมปิดท้ายในมื้ออาหาร อาหารที่เราห้ามเนี่ยนะคะ ไม่ควรที่ทานเลยก็คืออาหารจำพวกแป้งนะคะ พวกคาร์โบไฮเดรต พวกข้าวมากไปหรืออาหารจำพวกเส้น รวมทั้งขนมนะคะ ขนมปิดท้ายในขนมไทยๆเนี่ยนะคะ อันที่2คือพฤติกรรมค่ะ พฤติกรรมที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยนะคะ ส่วนใหญ่พวกเราเนี่ยจะไม่ค่อยออกกำลังกายให้เป็นสม่ำเสมอ ทุกวันนะคะ มันจะเป็นคนทำงาน แล้วก็ในวันหยุดก็มักที่จะพักผ่อนและตื่นสาย ไม่มีกิจกรรมอื่นๆ ไม่เล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ อันที่3คือดื่มสุราเป็นประจำนะคะ รวมทั้งการภาวะเครียดจากการทำงาน ทำให้เกิดฮอร์โมนที่เรียกว่าคอร์ติซอลออกมานะคะ กระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยปล่อยพลังงานออกมาในรูปของน้ำตาลด้วย อันนี้เมื่อมีความเครียดมากๆ ระดับน้ำตาลในเลือดจะสูงขึ้นมากขึ้น แล้วก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการจะเกิดเบาหวานได้ค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าท่านทำทั้ง3อย่างเนี่ย ท่านจะมีปัจจัยเสี่ยงต่อเป็นโรคเบาหวานอย่างสูงมากกว่าคนปกติทั่วไปค่ะ
สามารถติดตามสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ Facebook YouTube Line และ TikTok โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 3 อินเตอร์นะคะ